ออกจากวัดป่าภูทับเบิก เฮาก็สิไปจุดเช็คอินที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของภูทับเบิกเลยก็ว่าได้ ต้นอ้อสิพาทุกคนไป ถ้าไผมาเขาบอกว่าบ่ไปเช็คอินหม่องนี้ ถือว่ามาไม่ถึงภูทับเบิกว่าจั่งซั้น นั่นก็คือจุดวัดอุณหภูมิภูทับเบิก หรือว่าจุดชมวิวภูทับเบิก หม่องหั้นมันสิเป็นจุดสูงสุดของภูทับเบิกเนาะจ้า ผู้ใดมาก็ต้องไปเช็คอิน อันนี้ระหว่างทางกลับถ่ายให้เบิ่ง ตอนทางไปวัดต้นอ้อบ่ได้ถ่าย เอามาฮอดตลาดเฮากะแว่แวบเลี้ยวซ้ายขึ้นมาเลยจ้า หมอกเริ่มลงแล้วเนาะ เอามาฮอดหม่องนี้ ไผอยากจอดรถหม่องนี้ก็ได้ย่างขึ้นไป แต่ว่าต้นอ้อบ่จอด สิแว่แวบเลี้ยวซ้ายไปทางร้านคาเฟ่
ฉันคือผู้พิชิต 111 โค้ง ภูทับเบิกคาเฟ่ หนาวมาก หนาวมาก เขาบอก พิชิตแล้วนะคะ ทุกคน ต้นอ้อพามากินนมสดคาราเมล แล้วก็ไข่กระทะ ตรงนี้บรรยากาศดีมาก โอ้ย นั่นๆๆ หมอกไปเบิดแล้ว ไปเบิดแล้ว สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นยอดสุดยอดของภูทับเบิก สุดยอด ยอดสุดปลาย สุดปลายยอด <laughs> แต่เขาว่าจังใดดอกอันนั้นล่ะ มีนมสดคาราเมลนะคะ
หลังจากเติมพลังแล้ว เฮาก็สิขึ้นไปที่จุดชมวิวด้านบน บรรยากาศดีดี บรรยากาศ โอ้ย หายใจเข้ามานี่เต็มปอดอาญะ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิมาก็มาโลดเด้อ จะแม่นงามหลายดีหลาย บรรยากาศดี สวย ข้อยชอบ <laughs> พุ้นน่ะ ลมพัดวือวือ
ภูทับเบิก อันนี้คือยอดเขาสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ความสูง 1,768 เมตรที่ภูทับเบิก ตรงเนี้ยจะเป็นจุดชมวิววัดอุณหภูมินะคะ เนี่ย ถ้ามาชมวิวตรงนี้จะเป็นจุดสูงสุดนะคะ จุดสูงสุด เขาเรียกว่ายอดเขาสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์นะจ๊ะทุกคน มาเลยภูทับเบิกจ้ะ
มาบัดนี้เฮามาสูดกลิ่นอายจากธรรมชาติ ให้ธรรมชาติบำบัดนะคะ เบื้องล่างที่ต้นอ้อถ่ายให้เบิ่งลงไปนั่นจ้ะ ก็จะเป็น 111 โค้งที่ต้นอ้อผ่านขึ้นมา หรือว่าโค้งปิ้งงู มะล่องอกแงก มะแลกแงกงัก มะโล่งโค้งงู <laughs> บรรยากาศดีมากทุกคน
เอา บัดนี้สิพาย่างลงเด้อจ้า โอ้ย หนาว โอ้ย หนาวมาก หนาวมาก ขอบอก ขอบอก เฮ้ย จะมาหนาวคักหนาวแน่แท้ บางทีละความสูง 1,768 เมตรเนาะ จุดชมวิว วัดอุณหภูมิ เดี๋ยวจะพาเดินลงกันแบบสวยๆ นะคะ อุ้ย มาแล้วก็อยากจะมาอีกนะเนี่ย ถ้าแบบเนี้ย เมื่อวานข้อยขี่รถขึ้นมา โอ้ย เอามันสุดตัวนี้ <laughs> เจ้าคือบ่พากันเฮ็ดบ่ โอ้ย ได้กระโดดลงแล้ว นั่นๆๆๆ เห็นยอดวัดแล้ว เดี๋ยวๆๆๆ ซูมให้เบิ่งเลยวัดที่ข้อยไปน่ะ วัดป่าภูทับเบิก เดี๋ยวๆๆ ไปยืนซูมดูนะ ให้ดูนะ โอ้ย ฝนตกมื้อมันขนาดตุ่มปลาขาดกิน สวยจังเลย เอาอีกแล้ว โอ้ย สวยงามมากเลย ต้องซูมวัดให้เบิ่งเดี๋ยว วัดที่เราไปวัดป่าภูทับเบิก แป๊บนึง เราจะพาเดินลงนะจ๊ะ นี่ที่เขามาเที่ยวกัน
เอา บัดนี้หันกล้องเข้ามาหาเจ้าของ สิถ่ายนางแบบควบคู่กับบรรยากาศสวยๆ ให้เบิ่ง เอาละหมาผู้ใดละมาย่างนำก้นข่อยบัดนี้ เอาหมาผู้ใดมาดมดากข่อยบัดนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ มาแต่ไสล่ะลูกพี่ เออ มาดมข่อยอยู่นี่ล่ะ เห็นข่อยลายๆ ว่ามันหมาคือกัน <laughs> อากาศหนาว ย่างหนีหมาก่อนนั่นน่ะ หนีปานใดก็สิแม่นนำมาดมดาก <laughs> โอ้ย เอ้า ทริปนี้ม่วนหลายเด้อ ผู้ใดสิมาก็มาโลดจ้า สำหรับคลิปนี้ ไปอีกแล้วเด้อ บายบาย <laughs> สวยอะ